รู้ไว้ใช้เวิร์ก
วันนี้เราจะพามาแนะนำรู้จักกับอุปกรณ์การเกษตรนะครับ เป็นพระเอกอีกชิ้นหนึ่งเลยนั่นก็คือ
จานไถใบจักรครับ
ครับ แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากเซลล์พื้นที่จำนวน
สองท่านครับผมจะมาแนะนำว่าจานไถใบจักรคืออะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอ๋องบ้านกล้วยเซลล์ภาคกลางครับผม
ผมฟอยครับ เซลล์ภาคตะวันออกครับ
จานไถใบจักรคืออะไรครับ
สำหรับใบจักรนะครับก็คือว่าต้องมีขอบฟันเหมือนกงจักรหรือใบเลื่อยนะครับ แล้วคุณสมบัติที่เอาไปใช้ไถดินเป็นดินแข็งนะครับหรือที่มีใบอ้อยหรือเศษวัชพืชที่หนาแน่นครับ
แล้วข้อดีของจานไถใบจักรมีข้อดีอะไรบ้างครับ
ไถได้เร็วขึ้นครับ แม้ในพื้นที่ยากลำบาก สามารถสับหมกใบอ้อย วัชพืชได้ดีขึ้นครับ แล้วอีกข้อหนึ่งครับ ลดการติดขัดเวลาเจอวัชพืชหนาแน่นครับ
แล้วเราจะเลือกจานไถใบจักรอย่างไรให้ work ครับ
เหล็กที่เป็นเหล็กเหนียวนะครับอย่างของสามมิตรนี่ก็จะใช้เป็นเหล็กคุณภาพเอ่อหกสิบห้า เอ็ม เอ็น นะครับ และอีกส่วนอีกเรื่องหนึ่งจานจักรที่ดีเราต้องเลือกจากรูปทรงของจานจักรนะครับต้องมีมุมเฉือนที่ดีแล้วก็มีคมที่เป็น รูปของ งานที่เป็นงานจักรนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคดีๆที่พี่ๆเซลล์แนะนำนะครับ
อย่าลืมนะครับ รู้ไว้ใช้เวิร์คครับ